ถ้าคุณไม่ใช่เซียนกาแฟ แต่ชอบดื่มกาแฟ และอยากได้ใครสักคนคอยแนะนำแม้คนคนนั้นจะไม่ใช่เพื่อนหรือคนรู้จักก็ตามผมหาที่แห่งนี้ให้คุณได้ละครับ Escape หนีงานพามาเที่ยวที่ Annie Coffee Roaster ที่อยู่ใกล้กับวัดสระเกศหรือวัดภูเขาทองนั่นเองนะฮะที่จอดรถเนี่ยหาง่ายมาก และร้านจะเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับจะเป็นแบบแนวโรงคั่วกาแฟ เป็นสไตล์ Nordic minimal นะฮะสีเนี่ยจะอมชมพูชมพูหน่อยเข้ามาแล้วรู้สึกแบบนั่งสบายนั่งเม่อๆลอยๆเพลินๆได้เลยครับแล้วร้านนี้เนี่ยผมให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยนะสำหรับการให้บริการอาหารแล้วก็กาแฟเพราะพนักงานที่นี่นะครับจะแนะนำคุณจนคุณได้กาแฟแก้วโปรดตั้งแต่เลือกเมล็ดวิธีการคั่วจะกินร้อนหรือเย็น และที่สำคัญครับครัวซองอัลมอนด์และครัวซองแฮมชีสอร่อยมากพนักงานเนี่ยใส่ใจถึงขั้นเตือนว่าแบบครัวซองแฮมชีสอะมีพริกข้างในอะครับกลัวเราเผ็ดบริการเสิร์ฟยันโต๊ะแล้วก็แบบคอยถาม feedback เราตลอดนะครับน่ารักมากจริงๆเรียกได้ว่าบริการได้แบบหัวใจสุดๆอะแล้วร้านกาแฟกาแฟจะไม่เด็ดได้ไงใช่ไหมครับรสชาติของกาแฟที่ดีมากคือจนวันนั้นเนี่ยผมกินแก้วนี้ได้แก้วเดียวเพราะอยากดื่มด่ำกับความอร่อยของแก้วเนี่ยครับไปตลอดทั้งวันเลยแต่กินแป๊บเดียวหมดนะแล้วครัวซองเนี่ยอร่อยสุดๆเลยอย่างครัวซองอัลมอนด์เนี่ยครับโรยอัลมอนด์มาแบบไม่กลัวเปลืองอ่ะแบบกินเข้าไปแล้วกรุบได้ตลอดคำเลยครับและชิ้นนี้โคตรใหญ่เชื่อไหมราคานะครับหนึ่งแบงค์แดงหนึ่งแบงค์เขียว หายากนะราคาเนี้ยในกทมและที่สำคัญคือมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกเพียบเหมือนกันครับถ้าใครชอบคาเฟ่สวยๆชอบที่เที่ยวต่างจังหวัดที่เที่ยวต่างประเทศและชอบจริตนะครับของช่องผมนะครับยังไงเนี่ยอย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เอส เอส สวัสดีครับ